สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลำโพง Bluetooth เสียงดี ราคาหลักร้อยแต่ว่าคุณภาพหลักพันนะครับ ก็คือลำโพง Bluetooth รูปทรงก็เหมือนหูฟัง Apple Airpods Pro นะครับผมรูปทรงเป็นกลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่มันที่ผมบอกว่าเสียงดีเพราะว่ามันมีลำโพง ดีไซน์การออกแบบลำโพงจะเป็นลำโพงแบบ มีลมนะครับผมมีลมช่องช่องระบายลมนะครับผมก็จะมีเสียงเบสมานิดนึงนะครับ ถือว่าเป็นเสียงดีมากนะครับผมแล้วก็ ออกแบบมาได้สวยงามครับผมราคาร้อยกว่าบาทเองนะครับ ก็การใช้งานก็มีในส่วนของฟังก์ชัน Bluetooth นะครับผม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็มี เอฟ เอ็ม นะฮะ อันนี้คือเปิดปิดนะครับ อันนี้คือชาร์จแบต แล้วก็นี่เป็นจะเป็น ยู เอส บี แล้วก็มี Micro เอส ดี นะครับผมจะเป็นเสียงเข้านะฮะ สามารถชาร์จแบตได้นะครับผมชาร์จแบต iPhone ได้นะฮะ แล้วก็จะมีโหมดนะครับผมโหมดการเปลี่ยนโหมดเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็จะมีช่องไมค์นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เวลาเราเปิดใช้งานก็จะมีไฟสีน้ำเงินนะครับผม อ่านะครับจะมีไฟสีน้ำเงิน
Bluetooth mode.
นี่คือในช่วงของ ฟังก์ชัน Bluetooth Mode นะครับผมรอ พร้อมนะครับผมจะมีชื่อว่า เอ็ม เค นะครับผมชื่อ Bluetooth นะครับผมเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ Bluetooth ให้นะครับ จะดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับผมเบสมาไหมนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับเวลาเราเชื่อมต่อมันจะมีเสียงแจ้งเตือนครับผมเหมือนเมื่อกี้ครับผม เอาละครับ ถ้าเชื่อมเมื่อกี้นะครับ เชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับ พอ พอเวลาเชื่อมต่อสำเร็จจะมีเสียงเหมือนเสียงล่าสุดนะครับผม เสียงก่อนหน้านี้เป็นเสียงที่เชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับ
หน้าหมอง หน้ามัน ก็ขาวใสได้ นีเวียเมน